สวัสดีค่ะเพื่อนกลับพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่องมาดามฝรั่งสวีเดนค่ะ ตอนนี้ที่สวีเดนก็อากาศเริ่มลดลงหนาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างวันเนี้ย ช่วงเช้าๆเนี่ย อุณหภูมิก็จะต่ำกว่า 10 องศานะคะ บางวันก็มีลม บางวันก็มีฝนนะคะ ยิ่งมีฝนมีลมเนี่ยความหนาวมันก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง ก็จะ ใบไม้ที่มันแห้งอ่ะมันก็จะร่วงลงมาจากต้น เยอะมาก เยอะมากๆ ก็ ที่อย่างที่ สวีเดนเนี่ยเขาเป็นประเทศที่มี ต้นไม้เยอะมากๆนะคะ ป่าอย่างอุดมสมบูรณ์เพราะนั้นเวลาช่วงเนี้ยช่วงที่ใบไม้ร่วงเนี่ยจะต้องมีการแบบทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยตามสวนสาธารณะตามถนนอะไรต่างๆในส่วนของคอมมูนเขาก็จะมาทำความสะอาดนะคะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ <laughs> อาชีพผู้ช่วยพยาบาลเนาะ เกี่ยวไหมมันก็มีส่วนแหละสำหรับคนที่ทำงานข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อย่างเราตัวเราเองเนี่ยเราเคยทำงานใน hemtjänst นะคะ มันก็ต้องออกไปตามบ้านอะไรอย่างเงี้ย <coughs> อันเนี้ยมันก็จะมีมันก็จะมีผลต่อ อาชีพนี้เนาะ โดยตรงมันก็คงไม่ได้โดยตรงหรือว่าไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้น ก็เพียงแต่ว่า ในช่วงที่มันเปลี่ยนฤดูเนี่ยมันถามว่ามันไอ้นี่ไหมมันเราก็ยังต้องคงต้องทำงานอยู่แหละ แต่ว่า มันก็จะเกิดอาการฝนตก มันก็จะมีการออกจากรถเข้ารถอะไรอย่างเงี้ย ช่วงที่มันออกนอกรถไประหว่างรถไปที่บ้านเนี่ย มันก็เราบางทีเราก็ตากฝนอะไรประมาณอย่างนั้นนะ มันก็หนาวมันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำงานข้างนอกอ่ะ มันก็จะรู้สึกว่า มันก็ต้องไปผจญภัยกับสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนคนที่ทำงานอยู่ในตึก ในตึกมันก็จะฝนตกแดดออกหิมะตกอะไรมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะ เราก็อยู่ข้างในกันอะไรประมาณนี้ ก็ เนี่ยแหละค่ะ ก็มาคุยถึงเรื่องสภาพอากาศเนาะว่า สวีเดนเนี่ยเขาแบ่งเป็นสี่ฤดู ช่วงนี้ก็คือในช่วงของ ก็จะเริ่มนับประมาณฤดูประมาณ3เดือนนะคะ ฤดูใบไม้ผลิเนี่ย โทษค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงช่วงนี้ก็คือฤดูใบไม้ร่วง มันจะเริ่มตั้งแต่กันยาเดือนกันยาจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะคะแต่ในระหว่างที่ก่อนที่จะเข้าหนาวจริงๆเนี่ยบางทีมันก็มีหิมะตกอย่างตอนนี้ทางภาคเหนือเนี่ยหิมะลงมาเยอะแล้วซึ่งยังอยู่ในช่วงคือเขาจะเข้าฤดูหนาว เร็วกว่าทางตอนใต้แล้วก็นานกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแยกออกเป็นฤดูกาลเนี่ย ช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยมันก็จะอยู่ช่วงเนี้ย กันยาถึงพฤศจิกาหน้าหนาวก็จะไปเริ่มธันวาจนถึงกุมภานะคะแล้วก็ไปสู่ฤดูใบไม้ผลิก็ตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงเดือนพฤษภาแล้วก็หน้าร้อนก็คือมิถุนาจนถึงสิงหาสิ้นสิงหานะคะก็จะแยกกันอย่างนี้แต่ มันแยกอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยสภาพอากาศเนี่ย ร้อนเนี่ยเราจะสั้นมากนะคะร้อนก็จะอยู่แค่ประมาณไม่กี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเริ่มสักประมาณเดือนพฤษภาซึ่งยังอยู่ในฤดูใบไม้ผลิอยู่ ไปจนถึง กลางสิงหาสิ้นสิงหาอย่างเงี้ยกลางสิงหาเนี่ยก็เริ่มหนาวเริ่มมีฝนและอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะเริ่มลมเริ่มอะไรมันก็เริ่มหนาวก็จะประมาณนั้นแต่ว่ามันเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง ในเดือนกันยาแต่ว่าสิงหาเนี่ยมันยังอยู่ในหน้าร้อนงงไหมคะไม่งงเนาะมันจะแบ่งประมาณเนี้ย3 เดือนต่อฤดู แต่ว่าในช่วงรอยต่อของหน้าร้อนเข้าฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย มันก็เริ่มหนาวอากาศมันก็จะลดลงเหลือประมาณ10กว่าองศามีลมด้วยเนี่ยมันก็จะเพิ่มความหนาวเข้าไปอีกอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะก็เนี้ยแต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยถ้าเราเริ่มนับก็ตั้งแต่ ก่อนกันยาเนี่ยไปจนถึง ประมาณสัก เอาเต็มที่สุดอะประมาณเดือน เมษา อะไรประมาณเนี้ยก็นับดูว่ามันกี่ช่วงกี่ช่วงเวลาอย่างเงี้ยเนาะมันก็เนี่ยหน้าหนาวที่นี่จะเยอะนี่ขนาดว่าเราตัวเราเองเนี่ยอยู่ทางตอนใต้ของสวีเดนแล้วนะติดกับทางเดนมาร์กนะก็ห่างกันประมาณ200กว่ากิโล ก็เนี่ยมันก็ ยังหนาวในช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะมีหิมะเนี่ยบางทีในเดือนเมษาเนี่ยยังมีหิมะอยู่เลยยังละลายไม่หมดหรือว่าตกมาบ้างเป็นบางส่วนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคือถ้าเทียบกับเมืองไทยก็คือเมืองไทยเป็นหน้าร้อนตั้งแต่เริ่มร้อนตั้งแต่กลางเดือนกุมภาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะร้อนมากๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ ก็สนุกดีค่ะก็อยู่ที่นี่มาก็พอสมควรก็ ผ่านร้อนผ่านหนาวร้อนอาจจะน้อยกว่าหนาวหนาวว่าเยอะนะคะจากที่มาใหม่ๆเราก็จะรู้สึกว่าตื่นเต้นกับสภาพอากาศกับภูมิอากาศของที่นี่ในสภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกตื่นเต้นพอมาอยู่นานนานเข้าก็เริ่มคิดถึงบ้านคิดถึงเมืองไทยอยากกลับไปอยู่เมืองไทยเนาะเนี่ยแหละเขาถึงเรียกว่า คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเนาะใครที่ยังไม่เคยมาไม่เคยสัมผัสก็ยังอยากจะรู้อยากจะมีประสบการณ์กับสิ่งพวกนี้แต่คนที่เขาอยู่แล้วเนี่ยอย่างเราเนี่ย นับวันอยากจะกลับไปอยู่ เมืองไทยนะถึงว่ามันร้อนมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังหลบ เข้าบ้านได้อะไรประมาณนั้นนะเนาะแล้วก็ คือมันสามารถออกนอกบ้านได้ตลอดเวลาไม่ต้องมาห่วงเรื่องเสื้อผ้าอย่างที่นี่คือต้องขนเสื้อผ้าใส่กันออกนอกบ้านก็ เป็นเรื่องใหญ่อยู่ในบ้านก็ต้องปรับอุณหภูมิก็ต้องมีเครื่องทำความร้อนให้อย่างเงี้ยก็เหมือนเราอยู่เมืองไทยที่เราร้อนเราก็ติดแอร์กันเนาะมันก็ เนี่ยแหละค่ะพี่เจก็อย่างที่บอกอะว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า มาอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยมันก็สนุกดีแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ไปนานๆเนี่ยแม้แต่คนที่นี่เองเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกว่า เขาเบื่อกับสภาพอากาศแต่สิ่งที่สำหรับเรานะสิ่งที่น่าเบื่อที่สุดก็คือช่วงนี้แหละคือมันจะมีฝนมีลม แล้วมันก็แบบ มันจะไม่เหมือนฝนหน้าร้อนหน้าร้อนก็มีตกบ้างเพราะว่าเห็ดในป่ามันก็ออกเนาะช่วงหน้าร้อนเงี้ยเพราะมันมีความชื้นตรงนั้น แต่ว่าฝนหน้าร้อนกับฝนหน้าเนี้ยมันต่างกันหน้าเนี้ยมันจะหนาวแล้วมันก็ เฉอะแฉะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยมัน ไม่รู้อะมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ดีอะเหมือนถ้านึกถึงบ้านเราก็เหมือน depression อะช่วงปลายฝนอะก็จะเป็นอย่างนี้นะฝนก็จะประมาณอย่างนั้นแต่ที่เนี้ยบ้านเราอะ depression อะลมอาจจะไม่มีหรือว่าอาจจะไม่ได้แรงมากแต่ที่เนี้ยลมแรง ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์กว่าๆเนี่ยมันก็จะมีพายุเข้ามา เนี่ย อาจจะกระเจิงไปหมดต้นไม้หักอะไรอย่างเงี้ยตามถนนหนทางนำในป่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีสภาพแบบเนี้ย ถามว่า มาเล่าให้ฟังเนาะแต่ถามว่าถ้าถามความรู้สึกเราตอนนี้เราเริ่มเบื่อ ตรงนี้อย่างเงี้ยแต่ก็มันก็ยังที่จะ กลับไป ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เรายังต้องทำมาหากินอยู่เงินยังเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตของเราอยู่เราอยู่โดยที่ไม่มีเงินไม่ได้ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆซึ่ง มันก็เยอะอะเนาะมันก็เลยต้องทำให้เราต้องอยู่ทำงานต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อคุยกันถึงเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> เล่าถือว่าวันนี้เอาเป็นคลิปที่มาเล่าสารทุกข์สุขดิบมาพูดถึงเรื่องสภาพอากาศที่มันมีความเปลี่ยนแปลงเนาะนอกจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยที่ยุโรปเนี่ยไม่ใช่เฉพาะที่ประเทศสวีเดนนะคะ ยังมีเรื่องในการเปลี่ยนช่วงเวลาด้วย การเปลี่ยนเวลาเนี่ยจะเปลี่ยน2ปีละ2ครั้งนะคะ ครั้งแรกเนี่ย ไม่รู้ว่าครั้งแรกหรือเปล่า มันจะมีช่วงที่จะเปลี่ยนเวลาจากหน้าร้อนเข้าสู่ ฤดูหนาวเนี่ยฤดูหนาวเนี่ยมันจะสั้นช่วงเวลาฤดูของฤดูหนาวเนี่ยจะสั้นกว่าช่วงเวลาของฤดูร้อนนะคะคือ วันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลาวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ซึ่งมันจะตรงกับวันที่เท่าไหร่เราไม่รู้ของแต่ละปีอย่างเงี้ยแต่เป็นวันอาทิตย์สุดท้ายซึ่งปีนี้ก็คือ วันที่29ตุลาเนาะเนี่ยไอช่วงกลางคืนนะคะช่วงประมาณตีสองตีสามเนี่ยตีสามเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลับไปเป็นตีสองซึ่งมันก็จะทำให้ เวลาของสวีเดนเนี่ยช้ากว่าของเมืองไทยเนี่ย6ชั่วโมง ก็ยาวไปจนถึง อาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนา นะก็ประมาณ5เดือน นะคะ ก็จะเปลี่ยนกลับไปเป็นหน้าร้อนก็จะเร็วขึ้นอีก1ชั่วโมงก็เท่ากับว่า เวลาของสวีเดนเนี่ยจะห่างจากเมืองไทยเนี่ย5ชั่วโมงนะคะในช่วงฤดูร้อน ในช่วงเวลาของฤดูร้อนเนี่ยประมาณ7เดือน แล้วก็ ช่วงเวลาของฤดูหนาวเนี่ยประมาณ5เดือนก็ประมาณเนี้ยค่ะ ถามว่าแล้วทำไมต้องนั่นอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าสำหรับความคิดเราอ่ะคิดว่าเขาเปลี่ยนเพราะสภาพอากาศ เนื่องจากว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ย ช่วงเวลาของกลางคืนเนี่ย มันจะยาวกว่ากลางวันนะคะอย่างพอปรับเวลามาแล้วเนี่ยก็ประมาณ4โมงเย็นเนี่ยมันเริ่มมืดเหมือนบรรยากาศเหมือนประมาณช่วงนี้นะ เหมือนประมาณ6โมงเย็นของเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มมืดเริ่มเป็นสองเงาอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ สลัวสลัว ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไรเนี่ยประมาณนี้มันจะมืดมันก็ไม่ได้มืดสนิทเลยมันก็ไม่ได้สว่างนะมันก็ยังอยู่คลุมเครือคลุมเครืออยู่ประมาณเนี้ย แล้วก็สักประมาณ7โมงเช้าเนี่ยมันก็ยังอยู่ในสภาพนี้ใช่ไหมกลางคืนก็จะยาวกว่ากลางวัน อ่ะจะเริ่มเนี้ยแล้วยิ่งเข้าสู่ฤดูหนาวจริงๆเนี่ยประมาณบ่ายสามเนี่ยมันก็มืดสนิทแล้วนะมืดแบบต้องใช้ไฟส่องแล้วประมาณนั้นนะ 7-8 โมงเช้านี่ยังไม่สว่างเลยอะไรประมาณนั้นผิดกับหน้าร้อนอย่างเงี้ย หน้าร้อน มันก็จะสว่างความสว่างจะมากกว่าความมืดบางทีเนี่ย ไอช่วงที่แบบ ช่วงเขาเรียกอะไรช่วงที่หน้าร้อนจริงๆอ่ะประมาณเดือน มิถุนากรกฎาอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะอยู่ 4 ทุ่มครึ่งเงี้ยยังสว่างจ้าอยู่เลยตีสี่ตีประมาณตีสาม กว่าๆนี่ก็เริ่มสว่างละกลางคืนก็จะน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะมัน ถามว่ามันในนี่ไหม อย่างในบ้านเนี่ยเขาก็ถ้าเกิดมันสว่างมากๆมันก็มีม่านปิดมีอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะมันก็อยู่ได้มันด้วยความที่ว่าอยู่มาจนเกิดความเคยชินมันก็อยู่กันได้อย่างเงี้ยนะคะแล้วแสงเหนือล่ะถ้าพูดถึงแสงเหนือแสงเหนือเนี่ยมันก็คือเกิดขึ้นทางเหนือของสวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์ซึ่งมันจะมี จุดหนึ่งอะที่มันอยู่ข้างบนตรงนู้นนะคะขั้วโลกเหนือสุดตรงนู้น ถามว่าถ้าเราอยู่ทางใต้เรามองเห็นไหม เห็นนะมีคนถ่ายรูปได้ในเกาะที่เราอยู่เนี่ยก็สามารถมองเห็นก็เป็นแสงสีเขียวเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดในช่วงของ ฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูใบไม้ผลิ ในสองช่วงก็แล้วแต่ว่าวันไหนซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันจะเกิดวันไหนแต่เราเห็นที่เขาถ่ายรูปมาอะไรเงี้ยมันก็สวยนะจากเกาะที่เราอยู่เนี่ยเขาก็ถ่ายรูปกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เนี่ยก็หลายๆอย่างนอกเหนือจากประสบการณ์ของอาชีพผู้ช่วยพยาบาลแล้วเนาะมันก็ยังมี ประสบการณ์ของการอยู่ประเทศสวีเดนในส่วนทางตอนใต้ของสวีเดนเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ในส่วนของจังหวัดอื่นๆภาคอื่นๆน่ะเราก็ไปบ้างนะคะเนื่องจากว่ามันมีเหตุจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปเอาของนู่นนี่นั่นนะคะมันก็เลยได้เดินทางบ้างนะถามว่าทั่วไหมมาอยู่ที่นี่10 ปี11 ปี72 ปีเนี่ยไปทั่วไหมยังไม่ทั่วค่ะเหนือสุดสต็อกโฮล์มเนี่ยยังอยู่แค่ในช่วงภาคกลางนะคะยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของประเทศในการถ้าแบ่งอ่ะก็ยังไม่ถึงไม่ใช่ครึ่งหนึ่ง ก็ยังมีส่วนที่เหนือขึ้นไปอีกเหนือสต็อกโฮล์มขึ้นไปอีกนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆเล่ามายาวเลยนะคะนอกเรื่องของอาชีพผู้ช่วยพยาบาล แล้วก็ ขอบคุณ ผู้ติดตามใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็อยากให้กับ ให้มีคนมาติดตามเยอะๆจะได้ทำถึงยอดจะได้มีอะไรเอาประสบการณ์เอาเรื่องมาเล่าอะไรต่างๆให้ฟังอีกนะคะคลิปนี้ฝากเพื่อนๆเอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ